สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ นักเรียนขอยินดีต้อนรับนักเรียนที่เลือกในแผนการเรียนสายสังคมศาสตร์นะครับ ในส่วนของวิชา นิติศาสตร์และก็รัฐศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นวิชาที่ บังคับนะครับสำหรับวิชาของครูเป็นวิชาบังคับให้นักแผนการเรียนของนักเรียนนะครับ ได้เรียนนะครับ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาแกนหลักนะครับรหัสวิชาสสองสามศูนย์สองสามห้านะครับ หลักรัฐศาสตร์เบื้องต้นนะครับ หรือ political นะครับ principle นะครับ คือหลักรัฐศาสตร์เบื้องต้น โดยผู้สอนนะครับก็คือครูนะครับวิทวัส นิดสูงเนินนะครับ กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะครับสำหรับในในรายวิชานี้ นักเรียนจะได้เรียนอะไรบ้างนะครับ ในรายวิชานี้เราจะพูดถึงตั้งแต่แนวคิดในการศึกษาวิชาหลักรัฐศาสตร์ ตลอดจนการพัฒนากระบวนการคิดโดยเราจะศึกษาปรัชญาการปรัชญาในวิชารัฐศาสตร์ ปรัชญาที่เกี่ยวข้องที่จะนำไปสู่การพัฒนาการเมืองการปกครอง นะครับ ตลอดจนเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเมืองการปกครองที่อยู่บนโลกใบนี้ ว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับ ต่อไปก็จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันทางการเมือง ซึ่งสถาบันการเมืองนี้เราจะพูดถึงกรณีการมีรัฐธรรมนูญ การมีพรรคการเมือง ตลอดจนการพัฒนาพรรคการเมือง และก็มีการเลือกตั้ง มีการเลือกตั้งการ การลงประชามติหรือการออกเสียงนะครับ หรือการทำ มติมหาชนนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญและสุดท้าย เราจะเรียนเกี่ยวกับหลังจากที่เราขมวดองค์ความรู้ทั้งหมดนะครับ เราก็จะมาดูเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศว่าเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่นักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้ในปีกะในเทอมนี้นะครับ เกี่ยวกับหลักรัฐศาสตร์เบื้องต้นนะครับ หรือ political principle นะครับ สาระการเรียนรู้นะครับ เราจะเรียนอะไรบ้างนะครับ นักเรียนมาดูกันนะครับ เรื่องแรกเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาวิชารัฐศาสตร์นะครับ การศึกษาวิชารัฐศาสตร์ ปรัชญา เราจะศึกษาเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ศึกษาอะไรบ้าง ศาสตร์อะไรที่สามารถบูรณาการกับวิชารัฐศาสตร์ได้ เรื่องที่สองก็จะเรียนเกี่ยวกับปรัชญาแนวคิดทฤษฎีทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาและก็การใช้ชีวิตนะครับในภาคการเมืองนะครับ ต่อมาเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นรัฐและก็รัฐนะครับ ตามมาด้วยระบบการเมืองการปกครองนะครับ หลังจากนั้นก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ รัฐบาลนะครับ รัฐบาลหรือ government นะครับ รัฐบาลในที่นี้ก็คือผู้ที่กุมเสียงข้างมากในสภานะครับ หรือว่าผู้ที่ทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปแบบของรัฐบาลมีอะไรบ้าง นะครับหน่วยที่หกก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องสถาบันการเมืองนะครับ สถาบันทางการเมืองนี้ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของตั้งแต่การมีรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญส่งผลให้มีการจัดตั้งพรรคการเมือง พรรคการเมืองและเมื่อมีพรรคการเมืองก็ต้องมีการเลือกตั้งนะครับ การเลือกตั้งนำไปด้วยการมีประชามติ มติมหาชนนะครับ และก็ความขัดแย้งและก็ผลประโยชน์นะครับ สุดท้ายเราก็จะมาสู่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือ ไอ อาร์ ทั้งเจ็ดหน่วยนี้นะครับจะให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้เพิ่งเป็นพื้นฐานทางรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์ที่จะไปต่อยอดเวลาเรียนวิชาเหมือน บางคนจะไปเรียนเรื่องของปรัชญามันก็จะเป็นวิชาหนึ่งเลยนะครับถ้าเรียนในระดับอุดมศึกษา หรือแม้แม้แต่เรื่องของวิชาการเมืองการปกครอง ตลอดจนวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่คือสิ่งที่ถูกมาขมวดปูพื้นฐานองค์ความรู้ให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้อย่างเต็มความสามารถนะครับและจะสามารถเอาความรู้นี้ไปพัฒนาศักยภาพได้ต่อไปนะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยจะพยายามสอดแทรกประสบการณ์เรื่องของการทำงานภาคพลเมือง หรือแม้แต่ทั้งให้นักเรียนสืบค้นเพื่อสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองตามแนว constructivism นะครับหรือการสืบเสาะหาความรู้ด้วย ห้า อี นะครับซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่จะสามารถช่วยพัฒนาผู้เรียนได้นะครับสำหรับการวัดและประเมินผลนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือระหว่างเรียน ระหว่างเรียนเนี่ยนะครับเราจะเก็บคะแนนทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ คะแนนนะครับ แล้วก็สอบกลางภาคอ่ะสิบ คะแนน และก็ปลายภาค ยี่สิบ คะแนน ซึ่งเป็นเนื้อหาประกอบการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งเป็นคะแนนที่สามารถนำมาใช้ในการวัดและประเมินได้สำหรับในส่วนของการประเมินผลการเรียนรู้นะครับ ตัดผลการเรียนนะครับ นักเรียนคนใดที่น้อยกว่าได้น้อยกว่า ห้าสิบ คะแนน มีผลการเรียนเป็นเกรดศูนย์นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่มไปเรื่อยๆทั้งหมดมีด้วยกัน แปด เกรดนะครับ ถ้านักเรียนได้ แปดสิบ คะแนนนะครับ ก็จะเป็นเกรดสี่นะครับ ซึ่งผลการเรียนเนี่ยนะครับ ตามเกณฑ์การประเมินของหลักสูตร และก็การวัดและประเมินผลนะครับ ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับหนังสืออ่านประกอบนะครับครูจะมีเอกสารประกอบการเรียนที่ครูศึกษา และก็รวบรวมให้นักเรียนนะครับ ที่จะแจกไปแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงสไลด์สำหรับประกอบการบรรยายนะครับ แล้วก็การสอนนะครับนอกจากนี้นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ใน YouTube นะครับ ช่องของครูนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ที เอช Channel นะครับ ซึ่งเป็นการสรุปบทเรียนเพื่อการเรียนรู้ทบทวนของผู้เรียนได้ครับครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาวิชารัฐศาสตร์นะครับ ซึ่งขอให้นักเรียนเตรียมความพร้อมนะครับ เราเตรียมที่จะเป็นผู้นำทางการเมืองการปกครองครับสำหรับคาบปฐมนิเทศก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ